กลับเนี่ยก็ต้องมั่นใจใช่ไหมฮะว่าพรุ่งนี้ พูดกันภาษาชาวบ้านเลยคือน่าจะรอดอ่ะ
ก็ยังไงเสียจริงๆอ่ะคดีเนี่ยก็คือจะ ถ้าตัดสินว่าไม่ถูกผิดเนี่ยนะ
ครับ
ก็ผู้ที่ได้รับผลก็คือพวกข้าราชการทั้งหลาย
อืม
ที่ช่วยนะคะแต่ผลตรงนี้เนี่ยมันจะไปถึงการดูว่า นายกทักษิณยังไม่ได้รับโทษหรือเปล่า
ครับ
ถ้ายังไม่ได้รับโทษก็อาจจะกลับไปซึ่งพี่ได้พูดมาตลอดว่า worst case สุดเนี่ยสมมติว่าต้องกลับไปรับโทษก็อาจจะเข้าราชทัณฑ์สัก วันหนึ่งไม่ถึงวันแล้วก็ไปติด EM ที่บ้านได้เพราะ
อืม
มี ระเบียบออกมารองรับไว้อยู่แล้ว
ครับ อืม
จึงได้ให้ความเห็นไว้ว่า จริงๆก็คงจะไม่น่าหนีหรอกนะคะ
อืม อ๋อ
ได้ให้ความเห็นไว้
งั้น ขออนุญาตคุณหญิงถามแทรกนิดเดียวฮะงั้นทำไมก่อนหน้านี้คุณทักษิณถึงตัดสินใจบินไปดูไบในช่วงเวลาที่ วันต่อมาจะโหวตเลือกนายก
คดีเลย ใช่ใช่
อืม
อันเนี้ย เป็นอันที่ question เหมือนกันว่า
อืม
มันอาจจะมีชุดข้อมูล รอบๆตัวท่านทักษิณ ว่าเอ๊ะมีชุดข้อมูลอะไรที่ทำให้ตัดสินใจต้องออกไปตั้งหลัก
ครับ
แต่ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรไปไงไหนๆเชื่อคิดว่าจะอยู่สู้เนี่ย
อืม
พอการออกไปเนี่ยมันทำให้ เซนติเมนต์มันเสียหมด
อืมอืม
นะมันเสียหมดทั้งความน่าเชื่อถือของประชาชนอะไรต่างๆ พอจะกลับมาเนี่ยความเสียหายตรงนั้นมันก็เสียไปแล้วแหละ
ครับ
นะก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ
อืมอืม
ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้ากลับมาเนี่ยก็อาจจะเห็นต่างจากอาจารย์กลับมาเนี่ยนายกทักษิณเป็นคนสู้
อืม
นะก็จะสู้ทั้งคดีจะ
ไม่ได้เห็นต่างนะเห็นด้วยนะ
อ่า
สู้ทั้ง การเมืองตอนนี้ก็การเมืองก็อาจจะ
อืม
เร่าร้อนขึ้นมาอีก
เขาเรียกเพลี่ยงพล้ำไหมครับเพื่อไทยตอนนี้ถ้าในมุมคุณหญิง
<laughs> ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเพลี่ยงพล้ำ เอ๊ะพูดอย่างนี้แปลว่าต่อไป
อ้าวเรายังไม่เห็นนี่
<laughs> เริ่มไม่แน่นะต่อไปชักไม่แน่แล้วนะฮะ
<laughs>